สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็ สามารถแอด ID Line ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะ มีโบนัสมากมายครับมีสิ่งให้ร่วมสนุกอีกเยอะเลยนะครับไปแอด ID Line ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค มาเริ่มกันดีกว่านะครับมาเก็บตกกันในเรื่องของการแข่งขัน ในช่วง pre-season นะครับที่เราไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็แพ้มา 1-0 นะครับ ซึ่งผมก็ได้มีการดูแบบ full match ไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ดูแบบไฮไลท์ด้วยนะครับแบบดูแบบหลายๆอย่างเลยนะครับก็ คือภาพรวมเนี่ยมันก็เป็นเกม pre-season ทั่วไปนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยเพราะว่า เรื่องของสภาพร่างกายนักเตะเนี่ยแน่นอนนะครับว่าผมมองว่าอยู่ในระดับประมาณ 50% ได้ นะครับยังไม่ถึง 100% ซึ่งผมเกริ่นไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับว่าเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยน่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกของแมนยูเนี่ยมันจะแข่งแล้วในวันที่ 19 มันมีเวลาถือว่ายังน้อยนะฮะมีเวลาน้อยแล้วนะครับในการเตรียมตัวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเกมแรกเนี่ย โซชาจะขุนอย่างไรนะครับขุนนักเตะอย่างไรให้มันมีความฟิตแบบ 100% ได้เพราะว่าณช่วงนี้อย่างที่เราได้เห็นกันก็คือ บางคนยังไม่เต็มร้อยบางคนก็เต็มร้อยแล้ว อย่างเช่นดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยเขาเต็มร้อยอยู่แล้วเพราะว่า ฟันเดอร์เบกไปเข้าแคมป์ทีมชาติมานะครับแล้วก็มีการลงเล่นมีการ ขยับเขยื้อนตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหาบางรายก็ดูโอเคหน่อยอย่างเช่นเดนนี่เจมอย่างนี้นะครับก็ คล้ายๆกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกแต่ว่าบางรายเนี่ยมันดูแบบเอื่อยๆไปนะครับหรือว่าล้าๆไปก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นเกม pre-season อย่าไปคาดหวังอะไรมากมาย แต่สิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือเกมนัดหน้า ถ้าเกิดสภาพร่างกายยังเป็นแบบนี้นะครับเกมนัดหน้ามีปัญหาแน่นอนนะฮะในเกมนัดแรกของแมนยูนะครับในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับ โอเคนะครับก็ 1-0 ยืนยันชัดเจนนะครับคือคลิปเมื่อเช้าเนี่ยผมยืนยันไปแล้วแต่ว่า ผมยืนยันในรูปแบบแบบว่า ไปเอาข่าวจากโซเชียลมาซึ่งยังไม่ได้เห็น ไฮไลท์แบบเต็มเกมหรือว่า full match นะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นช่วงที่ทางสโมสรยังไม่ได้โพสต์ด้วย นะครับหรือว่าเพิ่งโพสต์นี่แหละโพสต์เกี่ยวกับคลิปวิดีโอเทปการแข่งขันนะครับ คือมันเตะ 2 ทุ่มแต่ว่าเทปออกมาราวๆตี 4 ตี 5นะครับซึ่งผมดูไม่ไหว ผมนอนช่วงนั้นพอดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดนั่งดูเนี่ยดูไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับ นะอธิบายไม่ชัดเจนแน่นอนนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาขอกันเพิ่มเติมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง นะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์นั่นแหละนะครับบทสัมภาษณ์แล้วก็ประเด็นหลังเกมจาก หลายๆกระแสออกมานะครับ ก็ตัวจริงเนี่ยนะครับอย่างที่ เราได้ถกกัน ในคลิปที่ผ่านมาที่ผมยังสงสัยอยู่นะครับคือก่อนหน้านั้นน่ะมันการันตีอะไรไม่ได้ก่อนที่เทปจะออกนะฮะ ซึ่งผมได้เอา line up นี้ขึ้นมานะครับสรุปแล้วก็เป็น line up อย่างที่ผมเอาขึ้นมานั่นแหละซึ่งบางสื่อก่อนที่จะมีเทปออกมาเนี่ยก็ได้มีการคาดการณ์หลายๆการคาดการณ์นะครับบางสื่อก็บอกว่ามันไม่ใช่ line up แบบนี้แล้วก็บางสื่อบอกว่า แมนยูไม่ได้แพ้ 1-0 นะครับ แล้วยังไม่มีการการันตีด้วยในช่วงก่อนเทปออกมานะครับเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันแบบปิดเลยสื่อก็เข้าไม่ได้นะครับอาจจะมีวงในเล็กน้อยแหละออกมานะครับแต่ว่าสื่อหลักๆเนี่ยเข้าไม่ได้เลยนะครับปิดหมดเลยนะครับสรุปแล้วพอเทปออกมาก็ตามนั้นเลยนะครับตามที่หลุดออกมาก็คือ มีฟอร์ซเบนซ่า มีดีเนลสันนะครับลงเล่นเป็นตัวจริงแม็กควายลูกชอ ดัลโลนะครับแม็กโทเมเนฟันเดอร์เบก แรดฟอร์ดลินการ์ดอิกาโลเดนเนเจมนะครับก็ประมาณนี้นี่คือตัวจริงนะครับส่วน ตัวสำรองเนี่ยก็มีลีแกลนได้ลงมาด้วยนะครับแล้วก็เบนดอนวิลเลียมเจมส์การ์เนอร์เทเดนเมนจี้เกาเบรตนะฮะแล้วก็มีอีลันกานะฮะอีลันกาเป็นแนวรุกดาวรุ่งของทีมเรานะครับก็โดนดันขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้นี่คือ line up แล้วก็ขุมกำลังที่ใช้เจอกับแอตตันวิลล่าส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นตัวสำรองแล้วก็ เยาวชนด้วยนะครับตัวจริงมีแม็กไวร์ลูกชอ นะฮะ แล้วก็แรดฟอร์ดเอาแบบตัวจริงประมาณนี้นะครับแล้วก็มีแม็กโทเมนีนี่แหละที่มองว่าเป็นตัวจริงนอกนั้นก็ อาจจะเป็นตัว rotation หน่อยดอนนี่ฟันเดอร์บีก็เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเข้ามานะครับ โอเคทีนี้เรามาเคาะประเด็นกันนะครับ มีเรื่องอะไรที่น่าเคาะกันบ้างเรื่องแรกครับก็ต้องโยงไปที่คนนี้เลยดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะมิดฟิลด์รายใหม่ของเรานะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในเกมวันนี้ในมุมมองของผมนะเท่าที่ผมได้ดูนะฮะแต่ว่าบางจังหวะเนี่ยก็ เข้าใจคนที่เพิ่งย้ายมานะครับก็คือบางจังหวะอาจจะ ยังไม่ลงรอยกับเพื่อนนะครับในเรื่องของการแบบ ขอบอลบางทีเพื่อนก็อาจจะยังไม่ไว้ใจด้วยส่วนหนึ่งนะครับหรือว่า เรื่องของการที่วิ่งทำทางเตรียมที่จะวิ่งแล้วแต่ว่าเพื่อนไม่จ่ายอย่างนี้นะครับวิ่งทำทางไปพื้นที่ว่างนะฮะแต่ว่าเพื่อนบางครั้งก็เพื่อนมองไม่เห็นหรือว่าไม่จ่ายแบบนี้ครับก็คือมันต้องปรับกันนะครับในเรื่องนั้นนะฮะจังหวะไหนควรวิ่งจังหวะไหนควรที่จะขอบอลบางจังหวะ ฟันเดอร์บิกขอบอลแต่ว่าเพื่อนมองว่าเฮ้ยโดนตัวประกบนะครับจ่ายไม่ได้นะครับจ่ายไปคุณเสียบอลแน่อะไรประมาณนั้นนะครับต้องปรับกันหน่อยในเรื่องนั้นนะครับแต่ว่า เราได้เห็นการวางบอลได้เห็นการ วิ่งหาพื้นที่การเข้าหาบอลนะครับการแบบขอบอลการแบบ ผ่านบอลจังหวะดีๆเหมือนกันนะครับในเกมวันนี้ของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะแล้วก็การเติมเกมรุกแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับแบบที่นักเตะถนัดนะครับคือผมอธิบายก่อนที่เราจะซื้ออยู่แล้วนะครับว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยเป็นมิดฟิลด์แบบประเภทแบบ box to box ได้เลยแต่ว่าเป็น box to box เชิงเกมรุกนะครับเขายืนต่ำไหมเกมนี้ยืนต่ำครับแต่ว่า เรื่องของการเติมขึ้นไปในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขายังทำได้นะครับสังเกตดูครับพละกำลังเนี่ยล้นเหลือจริงๆไม่รู้เอาแรงมาจากไหนนะครับความฟิตแบบ เต็มๆจริงๆอ่ะคือ ลุคชอเนี่ยให้สัมภาษณ์เลยนะครับว่า มันจะเป็นเรื่องที่แปลกมากครับถ้าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพบกับพาเลซอ่ะเพราะว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยความฟิตแบบโอ้โหไม่รู้มาจากไหนอ่ะฟิตแบบโคตรๆอ่ะนั่นคือสิ่งที่ลุคชออธิบายเลยนะฮะ คือพลังงานแบบล้นเหลือจริงๆนะครับก็เล่นแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเลยนะครับเรื่องนี้ต้องให้คำชมดอนนี่ฟันเดอร์เบกด้วยแต่ว่าเรื่องของการปรับตัวก็ต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่านักเตะใหม่ด้วยเราก็ต้องเข้าใจเรื่องนั้นอย่าเพิ่งไปโฟกัสอะไรมากมายในจุดนั้นนะครับต้องให้เวลาเขานะครับในเรื่องของการปรับตัว นะแต่ว่าที่ชัดเจนก็คือการเล่นของดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยผมคิดว่าก็แน่นอนครับ มีการแจมกับบ็อกบาร์กับบรูโน่ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งบรูโน่ทั้งฟันเดอร์เบกเนี่ยเคลื่อนที่กันแบบ สุดมันแน่นะครับบรูโน่ก็เคลื่อนที่เยอะฟันเดอร์เบกก็เคลื่อนที่เยอะนะครับบ็อกบาร์ก็คอยเป็นตัวแบบคุมจังหวะตามนั้นไปนะครับโอเค ก็นี่คือประเด็นเรื่องแรกก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะที่เราต้องโฟกัสกันนะครับซึ่งทุกคนต้องการดูอยู่แล้วนะครับในเกมนัดนี้ ส่วนที่2เนี่ยก็คือเดนเน่เจมนะครับเดนเน่เจมมีการ เล่นที่โอเคนะในเกมนัดนี้นะครับนะในสิ่งที่ผมดูก็มีการพาบอลขึ้นไปพื้นที่สุดท้าย ได้เหมือนกันนะครับสุดเส้นได้เหมือนกันแต่ว่าในช่วงเล่นแบบจริงจังเนี่ยไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าเพราะว่ามักที่จะโดนประกบเข้าเร็วแล้วก็เล่นไม่ออกนะครับแต่ว่านัดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ คือเรตติ้งเนี่ยหลายๆสื่อยกให้เดนเน่เจมเนี่ยได้เยอะที่สุดกว่าเพื่อนเลยนะครับได้ไป7เลยนะเดนเน่เจมในเกมพบกับวิลล่าเนี่ยนะฮะ ส่วนประเด็นที่3เนี่ยนะครับก็คือ เรื่องของแนวรับครับแนวรับมีปัญหาจริงๆเนี่ยผมแคปภาพไว้ด้วยนะครับเอาเฉพาะจังหวะเสียประตูเนี่ยชัดเจนเลยนะครับก็คือการประกบคู่แข่งมีปัญหาอีกแล้วนะครับมีปัญหาบ่อยมาก โดยเฉพาะการประกบคู่แข่งที่มีการ เปิดบอลจากด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะลากภาพให้ดูแล้วกันจริงๆผมแคปไว้ภาพหนึ่งจาก MUTV นี่แหละนะฮะ สักครู่นะครับให้ดูกันนะครับว่ามันผิดพลาดอย่างไรนะครับ ดูภาพนี้ครับทุกคนน่าจะได้เห็นกัน เดี๋ยวผมย่อภาพสิ่งที่วิลล่าเนี่ย คอสบอลจากด้านข้างมาอีกฝั่งหนึ่งด้านขวานะครับแล้วก็ผู้เล่นด้านขวาเนี่ยเตรียมที่จะตบเข้าในให้วัสกินซึ่งเป็นผู้ทำประตูในเกมนี้นะครับ แล้วให้ดูกรอบในกรอบเขตโทษนะครับของแมนยูนะฮะ3-2นะครับ3-2นะฮะดูดีๆนะครับ3-2นะครับ แต่ว่า ทำไมถึงทำเสียประตูได้ นะครับการประกบตัวด้วยส่วนหนึ่งก็คือ จริงๆอ่ะโฟสเมนซ่าเนี่ยมันก็ควรที่จะมาประกบ ผู้เล่นที่แม็กวายยืนอยู่นะครับ นะ ดูเลยฮะถ้าดูในเฟรมภาพเนี่ยนะครับเท่ากับว่าคือผู้เล่นของแมนยูเนี่ยยืนทื่อๆแบบไม่มีแบบไม่ได้ยืนประกบใครเนี่ยก็2คนก็คือฟันเดอร์บิกแต่ว่าหน้าที่ของฟันเดอร์บิกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ในกรอบเขตโทษถูกไหมครับแต่นี่ครับฟอร์ซูเมนซ่ายืนเดี่ยวๆจริงๆแม็กไวต้องมาประกบ อีกตัวหนึ่งที่ลูกชอยืนอยู่ลูกชอต้องไปยืนประกบตัวริมเส้นถูกไหมครับแล้วก็โฟซูก็จะมาประกบตัวของแม็กไวนะครับน่าจะเข้าใจความหมายผมดีนะ ฮะคือแบบจริงๆมันต้องประกบ1-1อยู่แล้วแต่ทีเนี้ย พอโฟซูเมนซ่า ยืดออกไปด้านขวาลูกชอก็ต้องเข้ามาแทนที่ นะครับแล้วก็ทำให้ด้านซ้ายมันว่างนั่นแหละคือการทำงานเกี่ยวกับแนวรับของทางแมนยูยังมีปัญหา ในจังหวะนี้นะครับเนี่ยการประกบตัวชัดเจนเลยนะครับแล้วก็เป็นการ เสียประตูจากการคอสจากด้านข้างนะครับแล้วก็วัสกินก็โหม่งเข้าไป นะฮะนี่คือสิ่งที่แบบผู้บรรยายก็ยังพูดว่าการประกบตัวไม่ดีนะครับแล้วก็ หลายๆสื่อที่ผมไปดูบทวิเคราะห์หลังเกมก็บอกว่าการประกบตัวในจังหวะนี้ก็ยังไม่ดีในส่วนของทางแนวรับนะครับนี่คือปัญหาแบบ เราเห็นมาหลายครั้งมากไม่ใช่ครั้งแรกนะครับหลายครั้งจริงๆ นะครับแล้วก็เกมพรีซีซั่นนัดนี้ก็ยังเห็นอยู่ปัญหาเดิมๆก็คือการประกบตัว นะครับนี่คือสิ่งที่ผมพยายามอธิบาย นะฮะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับก็คือ แบบนี้ก็เข้าใจกันได้นะครับที่มันออกมาอาจจะไม่ค่อย happy สำหรับแฟนบอล ก็คือในเรื่องของทัพผู้เล่นตัวจริงยังไม่พร้อมด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักหรอกถูกไหมครับ คือผู้เล่นหลักบางรายหลายคนเลยฮะที่ยังไม่พร้อมก็มีเมสันกรีนวูดบรูโน่บ็อกบาวันวิซาก้าเดคอา เดนเลิฟมาร์ซิยาวเฟรดนะครับ มาติดก็ยังไม่พร้อมก็เข้าใจกันได้ในเรื่องนั้นนะครับก็เลยอาจจะทำให้มาตรฐานของแมนยูอาจจะดูต่ำไปหน่อยแต่ภาพรวมเนี่ยถือว่ามีการครองเกมได้อยู่แล้วก็มีการตอบโต้วิลล่าได้อยู่นะแต่เพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายมันจบไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดู หรือว่ามาฟังบทสัมภาษณ์ของทางโซชากันดีกว่าโซชาก็พูดแบบนี้ด้วยนะครับว่าพื้นที่สุดท้ายเราไม่ดีคือโซชาบอกว่าเกม pre-season นัดเนี้ยก็คือผลลัพธ์มันไม่ใช่สิ่งสำคัญอ่ะมันเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องโฟกัสอะไรมากมายมันเป็นการลองทีมนะครับแล้วก็ครึ่งแรกเนี่ย เขาบอกว่า เราเนี่ยเล่นได้ดีนะแล้วก็สร้างโอกาสได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงพรีซีซั่นที่สำคัญจริงๆเพราะว่าพรีซีซั่นของเราเนี่ยในช่วงพรีซีซั่นนี้มันมีแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็จะเปิดซีซั่นเลยปกติมันจะมีหลายๆเกม นะครับเพราะว่า อาจจะเป็นในเรื่องของโควิด -19 เข้ามาเล่นงานด้วยแหละทำให้จำนวนการเตะพรีซีซั่นน้อยลงนะครับนะแล้วก็ เรื่องอื่นๆนะครับโซชาก็บอกว่าในช่วงพักครึ่งเนี่ยนะครับคือเขาก็พยายามกระตุ้นลูกทีมนะครับแล้วก็ พยายามทำให้ทีมเนี่ยเล่นแบบมีความเฉียบคมมากกว่านี้ เหมือนกับหาพื้นที่ให้ดีกว่านี้นะครับทำนองนั้นนะก็คือแบบเรายังขาดความเฉียบคมแล้วก็ ขาดในเรื่องของการจบสกอร์ที่ดีนะครับ แล้วก็ เรื่องของความฟิตครับคือโซชาก็พยายามเน้นย้ำนะครับว่าคือ ตอนนี้เราต้องทำความฟิตให้ได้แหละเพราะว่าอีกไม่กี่วันเราก็ต้องเตะกับคริสตัลพาเลซแล้วนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเมื่อเรามีความฟิตเราก็จะสามารถเล่นได้ด้วยดีแล้วก็สามารถทำประตูได้ด้วยนะครับคือแบบอะไรหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นถ้าเกิดเรามี สภาพร่างกายที่ดีนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับ ทางโซชาเนี่ยก็เป็นห่วงแหละเป็นห่วงในเรื่องของสภาพร่างกายของทางนักเตะหลายๆคนเพราะว่านักเตะหลายๆคนบางรายเนี่ยยังไม่สามารถลงซ้อมแบบ 100% ได้เกี่ยวกับนักเตะชุดหลักนะ ฮะ บางคนก็ เหมือนกับว่า ฟิตแล้วอย่างที่ผมบอกไปก็คือไปเข้าแคมป์ทีมชาติมาแล้วก็มีความฟิตจากทีมชาติมาอยู่แล้วบางคนก็คือยังติดภารกิจส่วนตัวอยู่นะครับบางคนก็ มีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับในเรื่องของการกักตัวบางคนก็มีโควิด -19 อย่างที่เราได้ทราบกันเพราะฉะนั้นก็หวังว่าผู้เล่นนักเตะทุกคนก็น่าจะ ฟิตแบบเต็ม 100% ในช่วงสัปดาห์หน้าหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่โซชาอธิบายหลังเกมนะครับ แล้วก็ได้มีการพูดถึงดีโน่ด้วยนะครับดีโน่เนี่ยก็ มีการข่าวชมว่าทำได้ดีในเกมวันนี้ด้วยนะครับรวมทั้งเทเดนเมนจี้นะฮะก็ถือว่าถ้าเกิดมันมีโอกาสนะครับเขาก็พร้อมที่จะผลักดันเทเดนเมนจี้ขึ้นมาสู่ทีมชุดแรกนั่นแหละก็ถือว่ามีการกล่าวชมทั้งดีโน่แล้วก็เทเดนเมนจี้ด้วยในเกมนัดนี้นะครับ รวมทั้งอีธานเกราเบตนะครับโซชาบอกว่าก็ถือว่าโอเคนะมันคือการเรียนรู้มันคือประสบการณ์นะครับในแต่ละครั้งที่อีธานเกราเบตเนี่ยได้ลงเล่นในเกมพบกับวิลล่ากับทีมชุดแรกอย่างเป็นจริงเป็นจังในช่วงพรีซีซั่น นะครับก็ถือว่าต้องเก็บประสบการณ์ไปก่อนส่วน เรื่องของการยืมตัวเนี่ยก็รอดูกันนะครับแล้วก็ในส่วนของดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยโซชาก็กล่าวชมนะครับว่า ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยเคลื่อนที่ได้ดีนะครับแล้วก็หาพื้นที่ได้ดีนะครับ ไปกับบอลก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของการแบบปรุงแต่งทีมก็ถือว่าโอเคนะครับนะนี่คือสิ่งที่ โซชากล่าวนะครับก็คือมีความสุขกับการที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้นี่คือหลังเกมนะครับที่เอามาพูดถึงกันนะครับแบบ สรุปให้นะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับมาปิดท้ายกันทุกคลิปเลยนะฮะก็ผมไปเจอบทวิเคราะห์จากลุคการ์เนอร์นะฮะ เป็นกูรูของ Daily Express นะฮะเขาได้วิเคราะห์เกี่ยวกับดีล ตัวริมเส้นของเรานะครับซึ่ง ทางรุกเนี่ยเขามองว่า แมนยูเนี่ยสามารถเคลื่อนที่หรือว่าสามารถดำเนินการการคว้าตัวแกเรตเบลได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยพลาดการได้ตัวเจดอนซานโชนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าราคามันสูงนะครับซึ่ง เขาบอกว่าเจ้าที่ของทางแมนยูเนี่ยกำลังพิจารณาเกี่ยวกับดีลนี้อยู่แบบเป็นจริงเป็นจังด้วยนะครับถ้าเกิดซานโชล้มเหลวจริงๆนะฮะ แล้วก็เขาบอกข้อมูลเพิ่มเติมนะว่าจริงๆแล้วแมนยูให้ความสนใจมาตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาแล้วแต่ว่า เรื่องของค่าเหนื่อยแกเรตเบลเนี่ยสูงจนเกินไปประมาณ 500,000 600,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแมนยูก็เลยล้มเลิกความสนใจไปแต่ว่ารอบนี้มันแตกต่างซึ่งถ้าเกิดแมนยูสนใจที่จะ ยืมตัวซึ่งเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยสนใจยืมตัวอยู่แล้วนะฮะมันเป็นออปชั่นแบบสำรองกันไปถ้าเกิดไม่ได้ซานโชเนี่ยก็จะยืมตัวเบลนี่แหละ แล้วก็ซัมเมอร์เนี้ย มันแปลกตรงที่ว่าหรือว่ามันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเรอัล มาดริดเนี่ยพร้อมที่จะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยครึ่งหนึ่งนะครับก็อาจจะสักประมาณ 300,000 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้เพราะฉะนั้นแมนยูไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายแบบเต็มๆแล้วก็ได้มีการยืมตัวแกเรตเบลไปใช้งาน1ซีซั่นเป็นการทดแทนไปก่อนนะครับก่อนที่ซัมเมอร์ซีซั่นหน้าก็อาจจะกลับไปซื้อ เจดอนซานโชอีกรอบหนึ่งก็ได้ นอกจากนี้ครับ เขาก็ได้มีการพูดถึงเจดอนซานโชโดยตรงด้วยสำหรับลุคการ์เนอร์เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าโซชาเนี่ย ต้องการเจดอนซานโชมากครับเพราะว่าเขาต้องการให้ซานโชเนี่ยเข้ามาแล้วก็เพิ่มเติมแนวรุกให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ Liverpool แล้วก็ซิตี้ แต่ว่ามันก็อย่างที่เราทราบกันว่ามันเป็นเรื่องยากเพราะว่าดอร์ทมุนด์ยังยืนยันคำเดิมว่า เรื่องของค่าตัวต้องมาเท่านี้แต่แมนยูก็มองว่าเฮ้ยราคามันไม่สมเหตุสมผลนั่นเองนะฮะนี่คือมุมมองของลุคการ์เนอร์ ปัจจัยสำคัญอยู่ที่ดีลของแกเรตเบลครับสิ่งที่เขาพยายามอธิบายถึงนะครับว่าดีลแกเรตเบลน่าสนใจเหมือนกันนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นซัมเมอร์ที่น่าจะตอบโจทย์ด้วยนะ ถ้าเกิดแบบสนใจยืมตัวนะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยไม่ต้องจ่ายแบบเต็มๆด้วยนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของเดวิดบรูคนะครับมีประเด็นออกมาอย่างไรกันบ้าง ซึ่งตอนนี้ทางสโมสรแมนยูเนี่ยได้รับการแจ้งเตือนเรื่องของราคาค่าตัวของเดวิดบรูคแล้วนะครับ ตามรายงานที่ออกมาจากสื่ออังกฤษหลายๆสื่อเนี่ยนะครับเขาบอกว่าบอร์นมัธเนี่ยจะไม่ปล่อยแบบถูกๆนะครับ เชื่อกันว่าบอร์นมัธเนี่ยน่าจะปล่อยประมาณ50ล้านปอนด์ได้ตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30ไม่เกิน40ล้านปอนด์ แต่ว่าตอนนี้เขาขอขึ้นราคาประมาณ50ล้านปอนด์เพราะว่าบอร์นมัธเนี่ยเขามองว่าคือแบบตัวหลักไปหมดแล้วอะนะครับคือตัวหลักไปอย่างเช่นคอรัมวิลสันไรอันเฟเซอร์นะครับ โจโชคิงก็อาจจะย้ายไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะฉะนั้น ไหนๆก็จะปล่อยแล้วก็ขอปล่อยแบบแพงๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะไปกันหมดแล้วเราก็จะได้เอาเงินส่วนนี้ไปซื้อนักเตะรายใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็ราคา50ล้านปอนด์สำหรับเดวิดบรูคนะฮะราคาจะอัพขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับก็ แล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับก็ เรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าแมนยูจะให้ความสนใจด้วยไหมนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ